เราจะเข้ามาย่างเขาอดใจไม่ไหวแล้วเขาจะไปสุ่มรถแล้ว
ใจเย็นๆอย่าเพิ่งซุ่ม
<laughs> เร็วๆ
เต็มหนึ่ง
ก่อนเริ่มนะครับวันนี้ขอทำการสุ่มรถหน่อยมันมาใหม่เผื่อจะได้รถเท่ๆขับข้างในอันนี้รถแรด้วยนะฟอร์มูล่าวันโอกาสออก ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ เผื่อเราจะเป็น ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นั่น
โอ้โหขนาดนั้นเลยเหรอ
เดี๋ยวรอบีสมากีกุ่งไก่สมาไก่กุ่งกุ่งกัน
มาแล้วสมรกิงกุงไก่สมรไก่กุงกริง
<laughs> โอเคสวัสดีทุกท่านครับอยู่กับ Roblox a Dusty Trip ตอนที่สองครับผมผมไว้ครับ
ดีค่ะ
เอาละก่อนไปเล่นผมหันไปเห็นอะไรข้างๆนี้เขียนว่า car spin หรือการสุ่มกาชานั่นเอง
อืม
<laughs> นักกาชาแบบเรามันจะไปรอดได้ยังไงล่ะครับมันก็ต้องสุ่มสิครับอ่า
เอ้ย
มันจะมีโอกาสออกเห็นไหมแต่ละคันซึ่งเขาอ่ะจะเอาคันซ้ายสีทองฟอร์มูล่าวันเห็นไหม
อ๋อ
ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นี้ผมจะเป็นคนที่ได้ครับเราจะหมุนทั้งหมดสิบรอบครับราคามันจะถูกกว่าสามร้อยเก้าสิบเก้า Robux ไปฮะ
ตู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 ต
โอู้เอาละครับหมุนรอบแรกตึ๊ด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  อะไรอ่ะ ได้อะไรมา Rust Bucket ไว้ ไว้ได้สองอันล่างฮะ
อะไรอ่ะ โอ้
เฮ้ยโอ้จะได้รถคันนี้เยอะไปแล้วนะโอกาสออกเยอะสุด เฮ้ยเกินไป โอ้โห อ่าหุยออกรถสีชมพู โอ้โห ดูแต่ละคันที่ออกเด
<laughs>
โอ้โห โอ้โหหมดหมดออกแต่คันสองคันล่างเนี่ยโอ้โห แล้วไงเนี่ยแล้วได้อะไรมาใช้บ้างเนี่ยเดี๋ยวดูสิ คือยังไม่ทันหายใจเลย
จริงเหรอ
ใช่ เนี่ยตอนนี้คือเปลี่ยนรถได้แล้วเป็นรถสีชมพู พอเลยพอเลย
เอาอีกเหรอเอาอีกเหรอ
ดวงไม่มีดวงไม่มี
เอาอีกเหรอเนี่ย
ไม่มีดวงเลยไม่มีดวงเลยไม่มีดวงเลย
โอ้โห
ไม่มีดวง ให้มีดวง เฮ้ยเฮ้ยยับปั๊บ
เฮ้ย <laughs>
สิบรอบสุดท้ายครับปัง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 โอ้โห เจ๋ง เจ๋ง โอ้โห
อืม
โอ้ผมขอเป็นคนใน ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้เหรอ
โลบัก
มาครับทุกคนวันนี้เราจะทำการซ่อมรถให้ดีที่สุดแล้วก็ไวที่สุดนะครับเพราะว่าโอ๊ย เมื่อตอนที่แล้วเราทำไม่ค่อยเป็นนะฮะแล้วก็มีคนคอมเมนต์มาเยอะมากเรื่องการซ่อมรถต้องขออภัยจริงๆเรายังเล่นไม่เป็นเนาะครั้งที่แล้ว
ใช่ ใช่เราเล่นให้ดูแบบเรียวๆเลยว่าเราเพิ่งเล่นนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวนะ
ฮะ
แล้วทำไมรอบนี้มัน มันเปลี่ยนไปอะบ้านมันเปลี่ยนปะเนี่ย
ก็ดูทันสมัยขึ้นแล้วก็
อ้าวเตียงอะ
โซแล้วก็รูปโซฟาล่ะทีวีด้วย
นั่นดิ สงสัยเขาเปลี่ยนใหม่มั้งเปลี่ยนใหม่มั้งเธอ
มันหายไปไหน เหมือนจะอัปเดตนะ
อืมคิดว่าน่าจะอัปเดตเธอไปดูห้องใต้หลังคาไหมตรงนี้นี่นี่ มาดูสิมาดูสิ เขามีอะไร อ๋อเขาเอารูปน้องแมวมาไว้บนนี้
โอ้ย
ว้าย โอ้โห
โอ้โห
<laughs> โอ้
ตกกระจายหมดเลย โอ้ยโอ้ยอยาอยาอยา
โอเค
นี่อะไรอะหัวหอม
เฮ้ยเธอเรารีบดีกว่าเดี๋ยวครั้งนี้เราเป็นแล้วเราจะรีบซ่อมรถแล้วก็รีบออกเดินทางดีกว่าฮะเพราะอยู่ที่นี่นานไปอาหารเราก็ลดด้วยเฮ้ยแต่คนมีคนบอกว่ารถรถตู้ดีกว่าพี่กินน้ำมันน้อยกว่าวันนี้เขาจะซ่อมรถตู้ เอาเร็วเร็วเลยเริ่มเลยเริ่มเลย
เจอตู้สีชมพูหรือเปล่า
ซ่อมรถด้วยความไวครับ
แหม
ไปฮะ
เธอเขาหาสกอตไบรท์ไม่เจอ
ไม่ต้องหาตึ๊บเด้งขึ้นมาอึ๊บ เฮ้ยทำไมรถมันล้อจมอ่ะเฮ้ยอะไรเนี่ยฝั่งเนี้ย โอ้ล้อมันเฮ้ยอะไรเนี่ย
ฮะ ไม่ทำความสะอาดก่อนเหรอ สนิมเขรอะเลยอ่ะถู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 อืมโอ้ยสะอาดแล้ว เอาแอปเปิลไปด้วยลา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 เธออย่าเพิ่งเปิด
<laughs>
เออ
แต่ล้อมจมอ่ะอ๋อขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว เธอเอามาวางอย่างนี้มันก็ไม่ช่วยให้อยู่ในรถหรอกเดี๋ยวเราไปเอาไอ้นั่นมา
เอ้าทำไมมันร่วงหมดเลยล่ะ
นี่เอาอันนี้ดิมันติดแบบนี้สิเออ
อ๋อ ชืบ
โอเค มาเสร็จแล้วฮะ โอเค
เอาล้อไปเผื่อด้วยเผื่อ
เอ้ยเธอนี่ไม่มีล้อนะเนี่ย
เออ
เดี๋ยวเรามาใส่ก่อน
อันนี้ใส่ได้ไหมเนี่ย
มันใหญ่ไปเปล่า เอาไปเปลี่ยนอะไรรถรถเราไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้น
ได้มันต้องได้ดิ
<laughs> รถเราไม่ใหญ่ขนาดนั้น
<laughs> โอ้โห
โอ้ ล้อแค่นี้พออ่ะแล้วของร่วงหมดเลยดูดิน่ะ
โอ้โห
<laughs> รอก่อนรอก่อน
ไว้ดูยามเหงาเรามีเพื่อนไปด้วย
รอก่อนรอก่อน ขึ้นรถไงนะ
เปิดเปิดเปิดรถก่อน
อ่ะ
โอ้โห
โอเค <laughs> อ่ะขึ้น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  เอาสตาร์ทรถก่อนแล้วกัน
อุ้ย
เอ๊ะ ขาดเครื่องกับแบตเตอรี่อะเธอแต่บอกนะว่าเรายังใช้รถตู้ไม่ได้อะ
จบแล้ว
แย่แล้วเราเราเปลี่ยนคันก่อนไหมเดี๋ยวเขาดูดน้ำมันคืนก่อน อ้าวเขาดูดน้ำมันคืนไม่ได้อะมันดูดน้ำมันคืนไม่ได้เขาคันเล็กไปเถอะเธองั้นน่ะต้องเปลี่ยนต้องเริ่มใหม่แล้วล่ะ ไปเปิดประตูห
เธอ สกอตไบรท์มันเปลี่ยนเป็นอันนี้แล้วอ่ะ
ึ ไหนลองขัดดิ เฮ้ยยะ
นี่
แจ๋วแจ๋ว
เออ
ไปรีบรีบรีบเนี่ยประตูมันมีสีจริงๆด้วยครั้งที่แล้วทำไมประตูมันหายก็ไม่รู้
ขัดพื้น เหมือนมันจมดินอยู่ครั้งหนึ่งอ่ะ ค้นๆอยู่
หรุอไปเร็ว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 รีบทำเวลาทำเวลาอยู่นานยิ่งหิว เขาเป็นแล้วนะรอบเนี้ยมีเขาไปแล้วคนบ่นเขาเยอะมากเลย
โอ้
รอบนี้จะได้รถสีม่วงเหรอเนี่ยโอ้เร็ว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  อาจจะเจอเศษซากจากที่อื่นก็ได้ไง
อุ้ยอะไรที่
อ้าวใส่นี้ก่อนนี่รอบนี้เราใส่หม้อน้ำแล้วนะทุกคนแต่ทุกคนหาว่าผมไม่ได้ใส่หม้อน้ำนี่เรียบร้อยแล้วนะ
อืม
เตรียมของกินเหรอ จึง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 
เธอ ดูนี่ดิ
แปะฝากระโปรงอ่า ปั๊บ ต่อไปก็เดี๋ยวใส่กันชนหน่อย
เนี่ย
ใช้เวลาแต่งรถไปถึงห้านาทีเติมน้ำมันแป๊บ
พกไปหมดเลย
ปั๊บ Open
ขาดเหลืออะไรอีกเอาไฟฉายไปด้วยตอนกลางคืนมันน่ากลัว แล้วก็ เอากล้วยไปด้วย กล้วยให้พลังงานคาร์โบไฮเดรต แล้วก็เอาแอปเปิลไปด้วย
มีแต่ของกิน ปิดประตูด้วยปึ้ม
ปิดประตูดู ปึ๊บอ่า
เอาละฮะวันนี้เราจะเดินทางออกไปทางขวาเหมือนเดิมนะครับหรือว่าจะไปซ้ายดี
เอ่อไปทางซ้ายดีกว่า
ทางซ้ายนะ
ขวาร้ายซ้ายดี
พร้อมมานะพร้อมเดินทางแล้วนะ
พร้อมพร้อม โอ้โหเลี้ยวซ้ายแล้วครับโอ้โห
อ๋อ
โอ้โหแซงคันหน้าไปแล้วครับโอ้โห
อ๋อ
โอ้โหกับข้าวครับกับข้าว กับข้าว
รอบนี้เราเจ๋งกว่าเดิมแล้วฮะทุกคนเราเรียนรู้จาก part ที่แล้วมาเยอะ ดังนั้นเราน่าจะเดินทางไปได้ไกลมากๆนะฮะมีคนบอกว่า
อืม อืม
เอ๊ะ อ๋อทางซ้ายไปไม่ได้ก็ว่าอยู่ทำไม
อะโธ่เอ้ย
เออทำไมมันถึงไม่ขึ้นโอเคโอเคไปขวาไปขวา
พูดสดิบดี การเดินทางฉันและเธอคือการเรียนรู้การเรียนรู้ของเราสองคนคือความเข้าใจเธอเข้าใจและฉันเข้าใจ
เออไปไปไป เออ เอาปิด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 ก่อนปิดก่อน
ทำให้เราเข้าใจ
ปิด วิทยุนี้ไม่ดีเลยเนาะเสียงโอ่งมากเลย
เหรอเปลี่ยนช่องไหมอ่ะ
ใช่ ไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยนโอ้รอบนี้เรามาเหนือฮะมีหม้อน้ำด้วยอ่ะน่าจะไปได้ไกลมากเลยนะแล้วรถเราเร็วขึ้นเยอะเลย
โอ้
เฮ้อ
หึ
ทำไมรถเหมือน มันช้าลงไงไม่รู้
มันอาจจะอยู่ในพื้นที่ทะเลทรายไง
เอ๊ะ เหมือนรถติดอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
เอ้ย
แป๊บนึงนะ
ไปดูดิข้างล่างมีเต่าเปล่า
มีอะไรอยู่ใต้รถป่ะ เออทำไมขาทำไมอย่างนั้นีน่ะ
<laughs> ไม่ม
<laughs> มีป่ะ
อะ ไม่มี
เออรถติดอะไรอ่ะ ล้อมันจมป่ะไอลองขยับล้อใหม่ดิเดี๋ยวเอานี่ออกก่อนนะมันกระเด้งี
ไม่ม ลองขับอีกรอบ
เฮ้ย แป๊บนึง
เฮ้ย
เหมือนล้อมันจมอ่ะเดี๋ยวลองฝั่งนู้นด้วยสิ
อ๋อยางแบนเหรอ
ไม่น่าใช่นะ อ่ะได้แล้วเดี๋ยวใส่ของขึ้นก่อน
โอเค
ปึ๊บ โอเคไปต่อไปต่อ นั่งหน้าที่
กดมิเตอร์ไปแล้วนั่งหน้าไหมอะ
<laughs> ไม่มีมิเตอร์
ไปขับรถไป
นั่งหน้ามองไม่เห็นอ่ะโอเคโอเคโอเคมานั่งกันนั่งไป
ไปนั่ง
เออได้แล้วฮะ
อ่าคุณพี่คะ
เอ๊ะแต่เสียงเครื่องมันแปลกๆแฮะ
ช่วยเบาแอร์หน่อยได้ไหมคะ พอดีหนาว
โอ้รุ่นนี้ไม่มีแอร์ครับมีแต่แอร์บรรยากาศแอร์ธรรมชาติครับผมถ้าจะเบาก็ปิดกระจกเอาครับ
เอ่ อ ช่วยเปิดร้อยล้น เอฟ เอ็ม วัน ได้ไหมคะ
ไม่มีครับที่นี่ไม่มีสัญญาณครับผม
อ่า งั้นช่วยขับเร็วๆหน่อยได้ไหมคะ พอดีรีบนะคะ
เร็วสุดแค่นี้ครับอากาศมันร้อนครับคุณ
โอ้โฮ นี่คุณเป็นบริษัทไหนเนี่ย ฉันจะกด
อย่าบ่นครับขับได้แค่นี้ก็ดีแล้วนะครับคุณรู้ไหม
ให้หนึ่งดาว เหรอคะ
ใช่ นั่งงั้นนั่งเงียบเงียบไม่ต้องพูดอะไรไม่งั้นชีวิตนายจะไม่ปลอดภัย
เอ้ยเฮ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 ้ยเออเออคุณคนขับคะ
ว่าไง
มันมันมัน มันเอนนะคะ มันเอนไปทางซ้ายนะคะ
นี่ไงขึ้นให้อยู่รอแป๊บหนึ่ง
ฉัน ฉันไม่อยากตายค่ะ ฉันยังมีพ่อแม่ที่ต้องเลี้ยงดูอยู่นะคะ
ไม่ตายหรอกเพียงแค่คุณมีโรบัค
<laughs> โอ้ช็อต feel มากค่ะ
โอ้ยล้อติดขอบถนนจังเลยเฮ้ย เฮ้ยเมื่อไหร่เขาจะมาทำถนนนะ
เออคุณพี่
นายกเมืองเนี้ยเหนื่อยละ
เออ
ร้อนก็ร้อนไม่มีสิ่งอำนวยความสะดวกกลางถนนเลย เศร้า เฮ้ย
คุณพี่คะ
ว่าไงอีก
ปวดฉี่
ก็ฉี่ไปเลย
เอาตรงนี้เลยเหรอคะ
เอา เอาฉี่
ล้อเล่นค่ะ
อย่ามาล้อเล่นกับผมนะทีหลังอ่ะเอ
<chuckles>
อ อากาศยิ่งร้อนอยู่คนจะเป็นบ้า อ้าว
คุณพี่
นั่นไง รถติดเลยทีนี้เดี๋ยวลงไปดูแป๊บติดอะไร
เอ้า คุณพี่ขอนั่งหลังตรงนี้ได้ไหมคะ
ไม่ได้ล้อมันจมอีกแล้วหงุดหงิดแล้ว เฮ้ย
ใจเย็นค่ะคุณพี่
สภาพบรรยากาศมันไม่ค่อยดีอะเนาะ เอ้ย
ดิฉันนั่งตรงนี้ไม่ได้เหรอคะ
โอ้เหมือนยางเราจะแบนนะเนี่ยเฮ้ยหลังมันยวบแฮะเฮ้ยเมื่อกี้คุณนั่งหลังคุณทำอะไรป่ะคะเนี่ย
เออแค่ตดไปสองทีอะค่ะ
แล้วทำไมสภาพไม่มีฮะเนี่ย
มีค่ะไฟอยู่สีขาว
<laughs> เออเหรอ <laughs> แปลกๆเฮ้ยยวบไปเลยอ่ะยางยวบหลังยวบหมดเลยอ่ะไปทำอะไรข้างหลังหรือเปล่าเนี่ย
ไม่มีนะคะ
แย่แล้วไม่ได้เอายางมาเปลี่ยนด้วย เดี๋ยวลองขับไปต่อก่อนแล้วกัน
ไป นั่งนั่งหน้าดีกว่า นั่งหลังไม่ปลอดภัย
ดีกว่าเหรอ
ใช่ใช่
เฮ้ย มันขับไม่ไปแล้วอ่ะ แย่แล้ว
ทำไมอะคะแล้วหยุดทำไมอะ
ก็คุณบอกให้หยุดเดี๋ยวแป๊บนึงนะขอเช็คก่อนเช็คสภาพรถ
คุณไม่สับเกียร์หรือเปล่า คุณกดเบรกหรือเปล่า คุณ
ไม่ล้อมันจมเนี่ยล้อหลังมันจมตั้งแต่ตั้งแต่เธอไปนั่งอ่ะ
คุณให้ฉันขับแทนไหมล่ะ
ตั้งแต่เธอไปนั่งล้อมันจมเลยอ่ะเธอ
เฮ้ยเขาขับแทนไหมอะ
เออเธอลองขับดิ เฮ้ยทำไมประตูหลุดอ่ะ
ผีหลอก ไปเลย
สตาร์ทรถดิ
ด้านไง
แล้วจะไปดึงขึ้นทำไมกดตัว อาร์
ไปเลย น้ำมันหมดหรือเปล่า
ดูที่เกน้ำมันดีเหลือต้องครึ่งถัง มันติดอะไรอ่ะแป๊บนึงนะขับไปก่อนเดี๋ยวลงไปดูดิอย่าดึงเบรกมือสิ
โอ้โห
เดี๋ยวลองขับสิ เอ๊ะแปลกๆฮะ มันหนักหลังเหรอ
ของมันเยอะเหรอคะ
ลองไปสิ โอ้มันหนักข้างหลัง อ้าวแล้วอาหารไปไหนหมดเนี่ย
อ่าฮะ
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
กินหมดแล้ว
โอ้โหไม่เหลือด้วย ว่ามันหนักหลังเหรอตอนแรกเรามามันก็ไม่เห็นหนักนะ
<laughs> จริง
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาถังน้ำมันไปแล้วกัน เผื่อไปเติม
ไปเร็ว
ไป
ขอขับ
ไปเลยไปเลย
ไปเลย
อืม
สวัสดีค่ะ
เฮ้ยข้างซ้ายเหมือนจะมีอะไรเลยอ่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ทัวร์ล้นสตูดิโอ deklaaon channel เห็นได้ซ้ายมือนะคะเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตที่
แวะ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 
เออเดี๋ยวแวะได้นะคะ
โอ้ ที่ไหนฮะเนี่ยไปดูซิ
อุ้ย เออ
เฮ้ย
มีเจ้าของบ้านอยู่ในนั้นด้วยนะคะ
เหมือนจะเห็นอะไรมันทะลุออกมาหรือเปล่า
โอ้แย่เลย เจ้าของบ้าน เจ้าของบ้าน
จริงเหรอ
ว้า
เฮ้ยแล้วเปิดทำไมเรา
ว
โหตกใจเลย มีอะไรโอ้โห
อ่า
ของเยอะของเยอะ
ของเยอะมากค่ะ ว้าย
เฮ้ยเรานี่ตีเขา
พยายามเอาไม้ตีแมงวันตีเขาอยู่ค่ะ เออฮือนี่แน
ตียังไงตียังไงอะ
่ ฟาดเลย ฟาดเลย อืม นี่ นี่
ฟาดได้ฟาดได้
นี่ นี่ อย่ามายุ่ง อย่ามายุ่ง อืม อืม นี่ เป็นไงล่ะ
ตีดังปกปกปก โอ
เขาว่าอุปกร้ณ์ชั้นดีเลยนะ เอ้า เธออะไรที่ลังๆไปไหนอะ
ก็เก็บไปแล้วไงมันหนักเกินเดี๋ยวต้องหาของก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ my god
พอดี เลยเติมหม้อน้ำหน่อยได้ขวดน้ำมาเอ้า
มีอะไรบ้างเนี่ย
อ๋อพอดีเลยพอดีเลย
โอ้โห
แป๊บนึงเขาเติมหม้อน้ำก่อน
เฮ้ย อะไรอะ เกิดอะไรขึ้นอะ
ไม่รู้
เออ
เธอเป็นไรทำไมเธอตัวเขียวอ่ะทำไมเธออ้วกอ่ะ
เขาเป็นไรอะ อ่าฮะอ่าฮะ
เธอตัวเขียวปีเลย
ไม่เอา ยังไม่อยากตาย
เธอ เธอไปทำอะไรมา
เปิดกระเป๋าก่อน ไม่มีอะไรเลย
เธอตัวเขียวปีเลยอ่ะ
เขาไปโดนไอสารอันนั้นน่ะกัมมันตรังสีอ่ะ
ไหน
ถังสีเหลืองอ่ะ
เธอจะไปยุ่งกับมันทำไมอ่ะ
เขาหาของกินอ่ะ
<laughs> อย่าหมอเธอไปกินกัมมันตรังสีอ่ะ
ยังแค่ อุ๊ย กระเทียม
ลองกินดิเผื่อหายเตอเขียวปีเลย
เธอเอาของใส่ใส่กระเป๋าได้นะ
ได้ได้ มากระเป๋าแป๊บ
<laughs>
เฮ้ยมีปืนด้วยเหรอ อย่างเจ๋ง เฮ้
จะไปปล้นจะไปปล้น
มีอะไรที่เราจะเอาไปใช้ประโยชน์ได้บ้างอะ
อุ๊ย
นี่ตั๋วอะไรอะ
ไม่ถือระเบิดแล้วนะ
มิลค์ช็อกโกแลตของกินนี่โอเค
อุ๊ยพิซซ่า
พิซซ่า
อ้าว เธอหยิบไปเหรอ
หม้อ ใช่เขาหยิบมา
โอ้โหไม่เหลือให้เลย
เฮ้ยเธอฝาฝาเบียร์ฝาเบียร์
น้ำเหรอ
เย้ได้เงินเพิ่ม เดี๋ยวเขาไปเติมน้ำมันก่อน
โอ้
วู้
หิวอ่ะ
รอก่อนรอก่อนเดี๋ยวพาไปที่อื่นขอเติมน้ำมันก่อนน้ำมันเกือบจะหมดแล้วอ่ะ น้ำมันดีเซลด้วย โอ้ยทำไมน้ำมันหลายชนิดจังเลย
ตัวเขียวหมดแล้ว
หมดแล้วอ่ะ เอ้า สตาร์ทรถไม่ได้อีก อะไรอ่ะ โอ้ ออยมันเอาไว้เติมตรงนี้ เขาเติมไปที่น้ำมันเฉยเลยอ่ะแล้วจะออกไงอ่ะ แย่แล้วเติมออยไปในนี้สองลิตรแล้วอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ จะหิวตายอีกแล้วมีอะไรกินบ้างอ่ะ เธอเขาตายแล้ว
ฮะ เออ <laughs> เขียวอีเลยเธอตายได้นานหนาดมากอ่ะ เกิดสิ เกิดได้ฟรีรอบนึงสภาพตายเธอแบบหน้าจุ่มดินแล้วอ่ะมันอนาถที่สุดไปเลยอ่ะ
รอยี่สิบปี
โอเคเดี๋ยวเขาเติมน้ำมันรอ รอบนี้น่าจะสตาร์ทเครื่องได้แล้วนะ
เธอ เธอไม่แบ่งพิซซ่าเขา
เขาไม่รู้ โอเค ไปพร้อมเดินทางหวังว่าสตาร์ทติดรอบนี้ เดี๋ยวลองสิ เอ้า อย่าบอกนะว่าน้ำมันน่ะแย่แล้ว
เอ้า แย่แล้วอยู่ๆเขากดแล้วมันมาล็อบบี้อ่ะ
มันเหมือนว่าน้ำมันผิดเติมผิดอ่ะแล้วทำไงอ่ะทีเนี้ยเอาออกได้ไหม อะไรกันเนี่ยชีวิต อนาถจริงๆ พร้อมเดินทางแล้วครับวัยรุ่นขึ้นรถเลยครับผม ออดแอดออดแอด ไปเอาละ เส้นทางการเดินทางในครั้งนี้เราจะต้องมุ่งสู่จุดมุ่งหมายต่อไปให้ได้ Let's go. You ready?
แกะ
You okay?
I'm Thai
Why? บัตร
แบตเตอรี่โล
บัตรเราไทยอยู่แล้วนะ
อ่า
คุณเพิ่งตื่นนอนเองนะคุณเพิ่งกินข้าวไปคุณหมดแรงแล้วเหรอ
ผมเอเนจีหลายรอบแล้วเนี่ย
<laughs> หลายรอบอะไรฟังไม่รู้เรื่อง เฮ้ยถ้าเขาชนสายฟ้ามันจะเกิดอะไรขึ้นวะ
โอ้เพื่ออะไรเพื่ออะไรก็ไม่รู้
ไม่เห็นเป็นไรเลย ฮะ
เพื่ออะไรก็ไม่รู้
ก็อยากรู้ว่าถ้าชนเราจะเป็นอะไรไหม
ฟังนะ
แล้วเขาชนต้นกระบองเพชรเป็นอะไรไหม
หยุด หยุดพอเหอะขับไปนิ่งๆเดี๋ยวก็ขับไม่ได้อีก เล่นสามรอบแล้วเนี่ย
ไม่ก็มันต้องลองไหมถ้าเราลองแล้วเราได้รู้อะไรใหม่ๆมันก็อาจจะอัปเดตใหม่ไงหรือจะคุยวิทยุกับโรบักอะ
ว้าว้าว้าไม่เอา
อ๋อ หน่อยหนึ่งไหมหน่อยหนึ่ง
ไม่คุย
ถ้าเราชนหินจะเป็นอะไรไหมลองชนดู
ไม่ต้องไม่ต้องรู้ไม่ต้องอยากรู้สักเรื่องอ่ะ
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
ขอร้องล่ะ
ก็อยากรู้
อยากไปที่ไกลๆบ้าง
คนเรามัน คนเรามันเกิดมาเรียนรู้ เนี่ยอยากชนไอ้โขดหินเนี่ย เธอเสาเอ็นนี่มันชนจะเป็นอะไรไหม
หลงละ
อุ้ยเธอดูดิกระบองเพชรสองต่อเฟี้ยวจัด
เขาโดดลงแล้วนะ
<laughs> โอเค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  เนี่ยสองต่อเลยนะ เฟี้ยวเดียว
แล้วไหนซ้ายไหนขวาเนี่ยเอ้ยช็อป
ไม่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 เอาไม่เอาเฮ้ย
โลบัก พายุทะเลทราย
เฮ้ย ทำไงอะทำไงอะ
เออระวังเราเจอเหมือนเขา
ทำไงอะทำไง
เอาแล้วเอาแล้ว เขาก็ไม่รู้เหมือนกันตอนนั้นรถคว่ำเลย
โอ้ยโอ้ยบังคับยากมากบังคับยากมากเธอ
เธอต้องสู้ชีวิตเป็นไงล่ะอยากรู้มากเป็นไง
เหรอ แล้วเราเรากรณีเธอสู้ยังไงอะ อุ้ยหนักหนักหนักมากหนักมาก
โอ้สู้ คนลดความอย่างที่เห็นไง part ที่หนึ่งอ่ะ
เฮ้ยเหรอเราต้องหนีออกจากจากพายุก่อนปะ
ใช่เราต้องรีบไป
เธอต้องหันไปดูด้วยพายุมาทางไหนอะ ฮ่าฮ่า
อะไรอะไร
มันจะชนนะดิมันบังคับยากมากอะเธอพายุมาทางไหนดูสิ
ไกลแล้วไกลแล้วไกลแล้ว
เธอ
เอาแล้ว อุ้ย
น้ำมันหมด
ฮะ
น้ำมันหมดอ่ะ
ขับไปขับไปขับไป
ใต้เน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 
ลมจะพาเราไป
ใช่เหรอแต่มันวิ่งเรื่อยๆนะ เฮ้ยออกจากพายุแล้ว
เฮ้ยทางขวา
ข้างหน้านั่นมีเหมือนสิ่งก่อสร้างแต่เราปาได้แค่นี้เธอเราต้องเดินปะ
ใช่เป็นช็อป ไปไม่ได้เหรอ
ไม่ได้น้ำมันมันหมด
รถตดแล้วอ่ะ
ไม่ไม่ดึงเบรกมือโอ้คือเรารอดออกมาจากพายุทะเลทรายทั้งที่แบบน้ำมันหมดพอดีไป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 
สุดยอด
สู้ชีวิตหน่อยสู้ชีวิตหน่อยอีกไม่ไกลเราจะถึงแล้วเราต้องไปเอาน้ำมันตรงนั้นมาแล้วก็มาเติมรถเพื่อวิ่งต่อ
แล้วทำไมน้ำมันที่เรามาน้อยจังแล้วต้องเอาถังมาใหญ่อะ
มันมีแค่เก้าลิตรเองอะ
ถังใหญ่อะ
ไม่ถังใหญ่ไม่มีน้ำมันอะสิ
ข้างหน้าเขียนว่าช็อปอย่าบอกนะ โลบัก
<laughs> ไม่ใช่หรอก
เอาล่ะฟ้าจงโปรด ให้เรามีชีวิตด้วยเถิด
มีอะไรปะ
เฮ้ย
โอ้
ว้า
โหย
ว วุ้ยโดนัท
ของกินเพียบเลย กินได้ด้วยโอ้ย
ว้าว
ว้า อ้า เธอ คืออะไรอ่ะอะ เออ ท่าตาย <laughs> เป็นท่าตายที่อนาถมากเราขโมยของอ๋อ
มันเป็นของขายใช่ไหมแต่เราขโมย
ใช่ แล้วเราจะไงกันต่อดี
เรา เราจะไปได้แค่ไหนเนี่ย
<laughs> แค่แค่นั้นแหละ <laughs> มันคงจะต้องมี part สามเหรอ
ว่างั้นแหละ
โอเคฮะงั้นเดี๋ยววันนี้เราพักผ่อนไปแค่นี้ก่อนนะฮะเฮ้
ฮะ
โอ้เธอหมดแรงขนาดนั้นเลยเหรอเขาเล่นมุกเธอไม่ได้รู้เรื่องเลย
ผักมุกคืออะไรอ่ะ
พักผ่อน งั้นไปพักผ่อนก่อนนะฮะทุกคนฝากกดไลค์ subscribe แชร์กระดิ่งด้วยนะครับมีอะไรคอมเมนต์บอกใต้คลิปเหมือนเดิม
โอเค ฝากกดเล็กกดซับสไครบ์ด้วยนะคะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย